บรรยากาศการเกี่ยวข้าว ทางบ้านบ่าวน้อยนะครับ นี่ โอ้ย บ่าวน้อยก็เลยถ่ายให้เบิ่งครับนี่ครับ เป็นข้าวหว่านนะครับพี่น้องก็อาจจะรวงบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับแล้วก็เป็น ข้าวกขน้อยนะครับทางคุณแม่ของบ่าวน้อยนะครับ แม่เซียวนะครับ <laughs> บ่แม่นแม่แท้ๆพูดว่าแม่บ่าวน้อยเพิ่นยายม่นครับยายม่น เพิ่นครับยายม่นครับ เดี๋ยวปีนี้บ่าวน้อยสิพายายม่นไปให้มดแดงกัดหลายๆเลยครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศ คุณครับ ทางคุณคือน้องบ่าวน้อยแล้วก็อาแล้วก็อ้าวบ่าวน้อยนะครับนี่คือเกี่ยวข้าว ของอาเพิ่นนะครับ ก็เลยบ่าวน้อยเห็นเพิ่นเกี่ยวตั้งแต่มื้อวานน่ะนะครับแต่ว่าบ่าวน้อยบ่ทันได้ถ่ายนะมื้อนี้ได้พาพี่น้องลงมาว่าสิมาเกี่ยวซอยเพิ่นล่ะครับ พี่น้อง ชมบรรยากาศครับ เขานี่ครับน้ำก็บ่ทันบกดีนะครับหลังจาก น้ำขึ้นมาก็ท่วมบ่ถึงดอก เออ นี่ครับ พุ่นครับเพิ่นว่า <laughs> ทางพุ่นเพิ่นเอาแต่โฮมครับพี่น้องเพิ่นโอ้เพิ่นเพิ่น เพิ่นเลือกถึงมองครับเพิ่น <laughs> อ้าว เลือกถึงมองนะครับอืม นี่ครับน้องบ่าวน้อยเกี่ยว นี่ครับวิธีเกี่ยวก็บ่ได้ยากนะครับ แต่ก็ต้องระวังแน่นะครับจะเกี่ยวถือมือเจ้าของ นี่ครับพี่น้องเขาก็จะบ่ ค่อยงามปานใดนะครับเพราะว่าเป็นข้าวหว่านนะ
ว่าแล้วก็น้ำก็ขึ้นท่วมเลย
ก็น้ำก็ขึ้นมาท่วมนะครับพี่น้องครับบรรยากาศ
เกี่ยว
เพิ่นก็เกี่ยวได้หลายเติบแล้วล่ะตั้งแต่เช้าละบ่าวน้อยบ่ทันได้มาลงมาถ่ายนะ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ นี่นะครับพี่น้องเอ้ยวิธีแบบบ้านๆครับก็ หาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับ ทางโซนนี้เนื่องจากรถอาจจะบ่มั่นใจนะครับว่าลงได้นะ ก็เลยบ่ได้ใส่รถนะครับทุกปีตรงจุดนี้เพิ่นจะใส่รถนะครับ อืม แต่ว่าปีที่แล้วนั่นที่บ่าวน้อยสีนั่นเป็นหน้าอีกหน้านึงนะครับนั่นก็ลงบ่ได้คือกัน บ่าวน้อยก็เลยได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นล่ะ ตอนสีเขานะแต่ว่าบ่าวน้อยบ่ทันได้ถ่าย ตอนเกี่ยวข้าวนะครับนี่ชมบรรยากาศนี่ครับผู้เพิ่น สบายครับเพิ่นเฮ็ดงานในโฮมเพิ่นว่าเพิ่นสมัครงานเพิ่นสมัครถือครับนี่ครับ เป็นไดขอสัมภาษณ์เจ้าของนาก่อนเจ้าของนาเอาเปรียบ อันผู้ส้มโพด
ผมผมบ่ได้ผมเสียครับ
<laughs> นี่ครับ นี่ครับเจ้าของนา
ผมสิเสีย
<laughs> นะครับ เป็นยังไงครับเขานำทำป้าพี่นี่
โอ้ยมันก็
พอพอได้บ่ครับนี่พอได้บ่
จังซี่ล่ะนี่
อืม
น้ำมันบ่ท่วมท่วมนิดๆหน่อยๆมันก็เลยบกเร็ว
โอ้ครับนี่ครับ
มันก็ได้แค่นี้สิ
เพิ่นว่าน้ำมันก็ท่วมบ่ดนนะครับแถวบ้านบ่าวน้อยพุ่น
ท่วมเขาเดียวบก
ทางใต้พุ่นจะเสียหายนะครับใต้บ้านบ่าวน้อยเพราะว่าจุดบ้านบ่าวน้อยเป็น บ้านที่สูงนะครับ นี่ครับร่วงเขาก็จะมีหญ้ามีหยังจังซี่ล่ะครับ
พอได้กินอยู่ครับพอได้กินอยู่
แต่ก็เป็นนาไกลบ้านก็พอได้อยู่นะครับ นี่ครับร่วงเขาก็ถือว่า มีความ
ทำนี้นะ
สวยงามอยู่นะครับแต่ แต่ก็บ่ถือว่าร่วงใหญ่
พอได้กินพอได้กิน
นะครับ บรรยากาศเพิ่นก็จะเกี่ยวเป็นกำนะครับเพราะว่า
น้ำมี
เนื่องจากว่ามีน้ำในพื้นดินดินนะครับวางบ่ได้นี่
มันว่างบ่ได้ น้ำมันมีมันว่างบ่ได้คันว่างได้มันก็ดีดี
คุณครับ อืม นี่ครับมันเกี่ยวออกมันก็จะมันเป็นกำนะ แล้วก็รอมัดเนาะ
รอมัด
ค่อยมา
รอแห้งแห้งแล้วก็มัดเลยบัด
ค่อยมาเบิ่งตอนมัดโคนนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยจะครับ มีโอกาสจะได้อัปเดตให้เบิ่งนะครับ
มันแห้งก็รอมัดโคตร
อัปเดตตอนมัด ครับพี่น้องแดดก็แห้งๆครับมื้อนี้ เกี่ยวข้าวบรรยากาศก็ แต่ว่าก็ร่มอยู่ครับก็อาจจะบ่ฮ้อนปานใดนะ บรรยากาศลูกหลานทั้งบ้านบ่าวน้อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาหน้าบ้านบ่าวน้อยก็มีอยู่ สามสี่ หลังครับพี่น้องครับมันเลยมาเกี่ยวซอยกันครับ แต่ว่าบ่าวน้อยที่รอเกี่ยวเบิ่งอยู่บ่าวน้อยก็บ่ได้เกี่ยวข้าวด้นคือกัน <laughs> บ่าวน้อยก็ไปแต่ในรถเกี่ยวก็ดอกก็ได้เกี่ยวอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เกี่ยวแบบ ในทุ่งนาแบบจังซี่ ด้นแล้วนะครับเดี๋ยวบ่าวน้อยจะเอาเกี่ยวลงมาเกี่ยวเบิ่งคือกัน นี่นะครับพี่น้องบ่าวน้อยก็บ่ได้เกี่ยวมาด้น หลายปีแล้ว <laughs> แต่ก็เกี่ยว ก็อันนั้นอยู่นะครับได้เกี่ยวตอน เป็นนายหนารถเกี่ยวก็ได้เกี่ยวอยู่นะครับก็ถือว่า ส่วนตัวบ่าวน้อยอัน เกิดในยุคสามศูนย์โอ้ในยุคเก้าศูนย์ท่านอยู่ท่านยุคเก้าศูนย์เนาะ รุ่นสุดท้ายเด้รุ่นสามสองรุ่นเก้าศูนย์ครับนี่ครับ เป็นกำมือสีนะครับแล้วก็ เป็นกับสางๆเนี่ยนิดนิดน้อยครับนี่นี่คือการสางครับนี่จะเอาหญ้าออกนะครับพี่น้องหรือกาบนะ ก็จะหาตอกเพิ่นมามัดนะ แต่ว่าเพิ่นจะตอกเขาจังซี่นะครับแต่เป็น วางผ่อนนี่ครับ แต่ถือว่า ผู้ที่เกิดใน ยุคเก้าศูนย์นะครับท่านก็ยุคเก้าศูนย์เพิ่นเอิ้นยุคเก้าศูนย์นั่นคือพ.ศ. สามสองมั้ง บ่าวน้อยก็เกิดท่านอยู่นะครับแต่ แต่ว่าบ่าวน้อยจะบ่ได้ค่อยเฮ็ดเป็นกำหรอกครับส่วนมาก เกี่ยวเขาพรครับพี่น้องพี่น้องตะกี้เกี่ยวเขารับจ้าง ตะกี้สองสองคนบาทครับ นี่เป็นหญ้าเนี่ยครับ รวบเลยครับ บ่คือเขาดำครับพี่น้องเขาดำเป็นก้อครับ เกี่ยวง่าย เป็นเขาวานนี่ เกี่ยวโคนนี่ได้เปรียบเลยเลยข้าวเดียวครับพี่น้องอันนี้ครับ ข้าวเดียวเต็มกำมือเลยครับ เป็นกำ จนว่าจะทูเบ้าหรือว่าจะเสียวนะครับพี่น้องรอ ติดตามรับชมครับเดี๋ยวบ่าวน้อยจะได้อัปเดตเรื่องอีกทีนึง นะครับประมาณนี้ อืม
ลองเรื่องเกี่ยวของ
อืม
ห่วยเอาทุก แบบนั้นเนาะทุกอย่างอะเนาะ
แม่น ต่างได้เบิด
เออ
คนถึงหมู่บ้านก็บ่ได้เอาลง ข่อยอัปโหลดไปแล้วแต่ข่อยบ่ได้เอาลง
เฮ้ย โอ้ยสั่งให้ลงลงมา นั่นน่ะใส่รถมันถึงสู้ได้
คูโบต้าได้อยู่
ตอนนั้นลูกโดนเวลา เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวตัว ไปหน่อยแม่
จัดลอยกระทง
ช่วยจัดหน่อยก็ถูก
อืม
จัดก็จัด ก็ลอย แต่ไม่เหลือ แบ่งเศษมั่ง เขาขุดตะปูว่าเราก็ขุดตะปู นอนได้ที่มีปัญญาเนี่ยที่ต้นไปหนอนแล้วนอนปูหนา ปูตัวหนาเขาไปขุดหนาเกี่ยวเขา
ต่อไปงานว่ามันยัง มันยังบ่พอกินเนาะ อืม นับภาษายังเจ้าเกี่ยวเทื่อละกระสอบสองกระสอบ
แค่งานที่ว่าเนาะ
เออมันสิสู้ผู้เขา ผู้เขาเกี่ยวอันหลายได้บ่ กัดเอง
มันมันมันบ่เคยถึงคน
อืม แม่นม่วน ม่วนมันสิเคยกัดหญ้า
แหกเองมันก็เจ้า คือคนหิวเขา
กระเดือกค่าเลยแหล้ว
เจ้าอยู่
กระเดือกกระเดือกมันบ่ลง
มันสิลำบากเลย คนคนอยู่เฮือนเขาลง
บ่ได้ลงคลิป
เออเขาก็บ่จ้างเขาเขา เขาเกียร์คือคุยเขาเขาชีวิตมันก็พ่อ
ครับ
นุ่นเพราะว่าเวลาคนที่ผ่านมาตายขึ้นสามที่ดีคนว่ะ
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศก็สิแล้วแล้วครับนี่ครับ ประมาณเกือบสองงานครับพี่น้องนี่เกี่ยวใส่เวลาบ่ดนนะครับก็ เกือบแล้วแล้วครับพี่น้อง ถ้าซอยกันลงใหม่ลงมือหลายๆคนก็แล้วเร็วนะครับ แต่ถ้าเกี่ยวคนเดียวนี่แนมใส่แนมหัวขึ้นเมื่อครับ
บ่ได้ครับ
<laughs> มันสิเมื่อยนะครับ
ถ้าเกี่ยวผู้เดียวนี่ผมอยู่ไปจังไดก็ไปครับ
แต่เกี่ยวหลายๆคนนี่เว้ากันไปนำมันก็จะม่วนนะครับก็จะแล้วเร็วนี่บ่าวน้อยก็ลงไปเกี่ยวกันไหนนี่
เกี่ยวผู้เดียวนี่ผมอยู่ไปก็ยัง
ครับ นี่ครับ เห็นบ่บ่าวน้อยถ่ายให้เบิ่งนะครับนี่แหละครับ เป็นวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะครับก็ ยังคงหลงเหลืออยู่เป็นบางปีนะครับพี่น้องเว้าถึง นี่ครับ กำลังหยุมกันอยู่ครับจะได้พักพอดีนะครับ
ตาผู้ละอันดีห่วง เฮายังเบิ่งของเขา
ตาเขาก็บ่มีกระตาบอดเฮา
เออ คือมันก็บ่ถึงรุ่น
นี่ครับ ว่างไว้เป็นกำอย่างที่ครับแบบสวยงามนะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้
ครับรอรอลงตาเพิ่น
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ เกี่ยววางว่างไว้นะครับโอ้เป็นฟอนเป็นกำครับ แถวข้างนี่จะสวยงามนะครับ พื้นที่เกือบ สองงานครับกับโบราณชั่วโมงนะครับคุณกำเขาเป็น ยังเลี้ยงอยู่นะครับส่วนทั้งคุณเป็นเกียวหมูว่านนะครับบ่าวหน่อยบริทายนะครับพี่น้อง มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับบ่าวหน่อยก็ขอฝากน้ำนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหน่อยน้ำนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ และก็ขอขอบคุณน้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนที่เขามาติดตามรับชมบ่าวหน่อยก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ